ก็เหลืออีกวันเดียวนะครับ ก่อนการประกาศผลการเลือกตั้งของสมาชิกในวง BNK48 ครั้งที่ 2 คลิปนี้ผมก็เลยจะมาคาดเดาอันดับกันดูเล่นๆนะครับว่าในครั้งนี้จะมีใครได้อันดับอะไรกันบ้างนะครับ โดยจะใช้การคำนวณจากฐานข้อมูลการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว มาเป็นเกณฑ์นิดหน่อยนะครับ โดยการใช้สูตรกับความนิยมที่เพิ่มขึ้นจากยอดติดตามหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว มาประกอบกันนะครับว่าในครั้งนี้คาดการณ์ว่าอันดับของสมาชิกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับในการเลือกตั้ง โอเค เราไปดูกัน อันดับที่1นะครับก็ยังเป็นของเฌอปราง โดยอันดับเลือกตั้งครั้งแรกนะครับก็คืออันดับที่ 1 โดยมียอดติดตามณตอนนั้นนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ IG อยู่ที่ 1,450,214 user คะแนนที่ได้ครั้งที่แล้ว 84,195 คะแนนนะครับเราก็นำมาหาค่าเฉลี่ยนะครับว่าค่าเฉลี่ยของเฌอปรางครั้งที่แล้วจะได้ 17.22 ก็คือทุก 17.22 user นะครับจะเป็น 1 คะแนนของเฌอปรางในครั้งที่แล้ว และเมื่อหลังจากเลือกตั้งครั้งที่แล้วจบลงนะครับ ยอดติดตามของเฌอปรางทั้ง Facebook และ IG เพิ่มขึ้น 163,525 user เมื่อนำมาคำนวณกับค่าเฉลี่ยนะครับของการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่เฌอปรางจะอยู่ที่ 17.22 ก็จะได้คะแนนที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 9,496 คะแนน ซึ่งยอดการเติบโตของยอดติดตามทั้ง Facebook และก็ IG เป็นอันดับที่ 9ทำให้พอคำนวณแล้วนะครับ คาดว่าคะแนนที่เฌอปรางจะได้จะอยู่ที่ 51,593 คะแนน อันนี้เอามาจากไหนนะครับ ก็จากการคำนวณง่ายๆ ก็คือ ผมจะเอาคะแนนครั้งที่แล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งบวกกับคะแนนที่คิดว่าเพิ่มขึ้นหลังจากการเลือกตั้งนะครับ ก็จะได้มาเป็นคะแนนที่คาดว่าน่าจะได้ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วเฌอปรางก็ยังคงเป็นอันดับที่ 1 อยู่นะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ นี่คือการคาดการณ์เล่นๆเท่านั้นนะครับโอเค เราไปดูอันดับต่อไป อันดับที่2นะครับก็ยังเป็นของเจนิสเหมือนการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับก็คืออันดับที่ 2 เช่นกัน โดยเจนิสในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 351,331 user คะแนนที่ได้ก็คือ 58,362 คะแนน ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 16.3 ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งเจนิสมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีก 205,007 user จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 12,577 คะแนน ซึ่งเติบโตหลังจากการเลือกตั้งนะครับเป็นอันดับที่ 4 ของวงทำให้คะแนนที่คาดการจะอยู่ที่ 41,758 คะแนนเป็นที่ 2 อันดับที่ 3 โมบายในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วจะอยู่อันดับที่ 4 นะครับ โดยตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 943,877 user ได้คะแนนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอยู่ที่ 56,028 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.85 หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้น 186,372 user ทำให้คาดการณ์ว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น 11,060 คะแนน ซึ่งก็คาดการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้ว่าโมบายจะได้คะแนน 39,074 คะแนน เป็นอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 Music การเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ Music ได้อันดับที่ 3 โดยครั้งนั้นมียอดติดตามอยู่ที่ 87,193 User ได้คะแนนการเลือกตั้งทั้งหมด 57,987 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15.3 ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว Music มียอดการติดตามเพิ่มขึ้น 99,023 User ทำให้น่าจะมีคะแนนในการเลือกตั้งเพิ่มขึ้น 6,472 คะแนน อันดับการเติบโตของ Music หลังจากการเลือกตั้งนะครับ เป็นอันดับที่ 26 ของวงเลยนะครับ ซึ่งถือว่าต่ำจากการคาดหมายพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้คาดการณ์คะแนนในครั้งนี้ว่า Music จะได้ 35,465 คะแนน เป็นอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 แก้ว จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ แก้วจะอยู่อันดับที่ 8 ซึ่งตอนนั้นยอดติดตามของแก้วจะอยู่ที่ 730,815 User โดยที่แก้วมีคะแนนการเลือกตั้งในครั้งแรกอยู่ที่ 44,479 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.43 ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แก้วมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 147,715 User ทำให้คาดการณ์ว่าคะแนนน่าจะเพิ่มขึ้น 8,990 คะแนนเติบโตเป็นอันดับที่ 12 ของวงนะครับ หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก คาดการณ์ว่าแก้วจะได้คะแนนการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ที่ 31,230 คะแนน เป็นอันดับที่ 5 อันดับที่ 6 นะครับ เจน ในการเลือกตั้งครั้งแรก เจนอยู่อันดับที่ 5 โดยตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 660,147 User มีคะแนนการเลือกตั้งทั้งหมด 47,369 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.94 User ต่อ 1 คะแนนนะครับโดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก เจนมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 100,174 User ทำให้เจนจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 7,186 คะแนน การเติบโตของเจนก็อยู่อันดับที่ 25 ของวง ซึ่งคะแนนที่คาดการไว้นะครับของเจนในการเลือกตั้งครั้งนี้จะอยู่ที่ 30,870 คะแนน ทำให้อยู่อันดับที่ 6 อันดับที่ 7 เนย เป็นอันดับเดียวกันกับการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ก็คืออันดับที่ 7 เช่นกัน ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรก เนยมีคะแนนยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 888,164 User โดยมีคะแนนการเลือกตั้ง 44,769 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 19.84 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งผ่านมา เนยมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 146,117 User ซึ่งเมื่อคิดเป็นคะแนนเนยจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 7,364 คะแนน เติบโตเป็นอันดับที่ 13 ของวง โดยคาดการณ์ว่าเนยในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีคะแนนอยู่ที่ 29,749 คะแนน เป็นอันดับที่ 7 เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ อันดับที่ 8 ปัน ในการเลือกตั้งครั้งแรก ปันอยู่อันดับที่ 9 มียอดผู้ติดตามในครั้งนั้นอยู่ที่ 1,578,024 User โดยมีคะแนนเลือกตั้งอยู่ที่ 44,140 คะแนน ทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 35.75 User ต่อ 1 คะแนนเลยนะครับ ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ปันมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 647,642 user ทำให้คาดการณ์ว่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 6,927 คะแนน การเติบโตของปันนะครับเป็นอันดับที่ 2 ของวง โดยคะแนนที่คาดการณ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ปันจะได้คะแนนอยู่ที่ 28,997 คะแนน เป็นอันดับที่ 8 อันดับที่ 9 ออน จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ ออนจะอยู่อันดับที่ 6 โดยมียอดผู้ติดตามในตอนนั้นอยู่ที่ 1,066,797 user ได้คะแนนการเลือกตั้ง 46,126 คะแนน ทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 23.13 user ต่อ 1 คะแนน หลังจากการเลือกตั้งนะครับ ออนมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 123,789 user จึงทำให้คาดการณ์ว่าออนจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 5,351 คะแนน อัตราการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งนะครับของผู้ติดตามออนจะอยู่อันดับที่ 19 ซึ่งคาดการณ์ว่าคะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้ออนจะอยู่ที่ 28,414 คะแนน อันดับที่ 10 น้ำหนึ่ง ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรกน้ำหนึ่งก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ โดยตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 657,294 user มีคะแนนการเลือกตั้ง 28,134 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 23.36 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งน้ำหนึ่งมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 155,495 user ทำให้คาดการณ์ว่าน้ำหนึ่งจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 6,656 คะแนน การเติบโตของน้ำหนึ่งอยู่อันดับที่ 10 เลยนะครับของวง คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้น้ำหนึ่งจะมีคะแนนอยู่ที่ 27,23 คะแนน เป็นอันดับที่ 10 อันดับที่ 11 V ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว V จะอยู่อันดับที่ 13 นะครับ โดยมียอดผู้ติดตามในตอนนั้นอยู่ที่ 478,166 user ได้คะแนนการเลือกตั้ง 23,761 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 20.12 user ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก V มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 165,235 user จึงทำให้คาดว่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 8,212 คะแนน V มีการเติบโตอยู่ในอันดับที่ 8 ของวง คาดการณ์ว่าคะแนนการเลือกตั้งในครั้งนี้ V จะอยู่ที่ 20,092 คะแนน เป็นอันดับที่ 11 อันดับที่ 12 ปูเป้ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ปูเป้ก็อยู่อันดับที่ 12 โดยครั้งนั้นปูเป้มียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 633,005 user มีคะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 26,267 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 24.1 user ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากนั้นปูเป้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 139,600 user จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 5,792 คะแนน ปูเป้มีอันดับการเติบโตอยู่ในอันดับที่ 16 ของวงนะครับหลังจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ปูเป้จะมีคะแนนอยู่ที่ 18,926 คะแนน เป็นอันดับที่ 12 อันดับที่ 13 ตาหวาน จากการเลือกตั้งครั้งแรก ตาหวานอยู่อันดับที่ 11 นะครับ โดยครั้งนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 939 user คะแนนการเลือกตั้ง 27,978 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 22.19 user ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ตาหวานมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 93,385 user โดยน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 4,208 คะแนน การเติบโตของตาหวานอยู่ในอันดับที่ 28 คาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ตาหวานจะมีคะแนนอยู่ที่ 18,197 คะแนน เป็นอันดับที่ 13 อันดับที่ 14 แบมบู การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับจะอยู่อันดับที่ 18 ซึ่งตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 389,459 user โดยแบมบูมีคะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 11,517 คะแนน ค่าเฉลี่ย 33.82 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก แบมบูมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 144,363 คะแนน จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 4,268 คะแนน แบมบูมีการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ เป็นอันดับที่ 14 ของวง โดยคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้แบมบูจะมีคะแนนอยู่ที่ 10,027 คะแนน จึงทำให้เป็นอันดับที่ 14 อันดับที่ 15 ไข่มุก ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ก็อยู่อันดับที่ 15 เช่นกัน โดยครั้งนั้นไข่มุกมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 809,679 user ได้คะแนนการเลือกตั้ง 14,018 คะแนน ค่าเฉลี่ยของไข่มุกอยู่ที่ 57.76 user ต่อ 1 คะแนนเลยนะครับ โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกไข่มุกมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 132,273 user ทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ 2,255 คะแนน ไข่มุกมีอันดับการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับเป็นอันดับที่ 18 โดยในการเลือกตั้งครั้งนี้ คาดการณ์ว่าไข่มุกจะมีคะแนนอยู่ที่ 9,264 คะแนน เป็นอันดับที่ 15 อันดับที่ 16 ไมล์ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับไมล์ก็อยู่อันดับที่ 16 เช่นกัน โดยมียอดผู้ติดตามในตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 418,004 user โดยมีคะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 13,594 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 30.75 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับไมค์ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 58,547 user จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,903 คะแนน ไมค์มีอันดับเติบโตหลังจากการเลือกตั้งนะครับเป็นอันดับที่ 37 ของวง ซึ่งคะแนนที่คาดการณ์ในครั้งนี้นะครับไมค์จะได้อยู่ที่ 8,700 คะแนน เป็นอันดับที่ 16 ต่อไปอันดับที่ 17 นะครับ ซึ่งจะเป็นอันดับของ Undergirl บ้าง ซึ่งอันดับที่ 17 ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นมินมินนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งแรกมินมินอยู่อันดับที่ 19 โดยมียอดผู้ติดตามในเวลานั้นอยู่ที่ 329,825 user มีคะแนนการเลือกตั้ง 15,517 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 31.36 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก มินมินมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 86,032 user จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 2,743 คะแนน การเติบโตของมินมินหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับเป็นอันดับที่ 30 ของวง คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มินมินจะมีคะแนนอยู่ที่ 8,001 คะแนน เป็นอันดับที่ อันดับที่ 18 ซัดจัง ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ซัดจังจะอยู่อันดับที่ 17 โดยครั้งนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 574,857 user โดยมีคะแนนการเลือกตั้ง 13,183 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 43.61 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ซัดจังก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 54,313 user จึงทำให้คาดการณ์ว่าซัดจังน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,245 คะแนน ซัดจังมีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 40 ของวงนะครับหลังจากการเลือกตั้ง โดยคาดการณ์ในครั้งนี้ว่าซัดจังจะได้คะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 7,836 คะแนน เป็นอันดับที่ 18 อันดับที่ 19 อิสรินะ โดยอิสรินะในการเลือกตั้งครั้งแรกจะอยู่อันดับที่ 21 ในเวลานั้นมีผู้ติดตามอยู่ที่ 408,727 user ได้คะแนนการเลือกตั้ง 9,305 คะแนน ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 43.93 user ต่อ 1 คะแนน หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ อิสรินะก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 81,862 user ทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นในครั้งนี้นะครับประมาณ 1,863 คะแนน ลีนะมีการเติบโตเป็นอันดับที่ 31 นะครับหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก ก็คาดการณ์ว่าคะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้ของอิสรินะจะอยู่ที่ 6,515 คะแนน เป็นอันดับที่ 19 อันดับที่ 20 คามิน ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับคามินจะอยู่อันดับที่ 22 โดยวันนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 255,045 user มีคะแนนการเลือกตั้ง 8,047 คะแนน ค่าเฉลี่ย 31.69 user ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกคามินมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 63,034 user จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,989 คะแนนคามินมีอันดับการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งนะครับอยู่อันดับที่ 34 คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้คามินจะมีคะแนนอยู่ที่ 6,012 คะแนน เป็นอันดับที่ 20 อันดับที่ 21 มิโอริ ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับมิโอริจะอยู่อันดับที่ 20 โดยมียอดผู้ติดตามในตอนนั้นอยู่ที่ 457,861 user มีคะแนนการเลือกตั้ง 9,915 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 46.18 user ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับมิโอริมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 47,979 คะแนน จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,038 คะแนน มิโอริหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก อันดับการเติบโตอยู่ที่อันดับที่ 42 ของวง โดยคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมิโอริจะมีคะแนนอยู่ที่ 5,996 คะแนน เป็นอันดับที่ 21 อันดับที่ 22 ฟอนต์ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับจะอยู่อันดับที่ 26 ในตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 17,305 User มีคะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 7,188 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 78.92 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ฟอนต์ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 170,457 User จึงทำให้คาดการณ์ว่าน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 2,159 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกอัตราการเติบโตของฟอนต์ก็อยู่ในอันดับที่ 7 ของวงเลยนะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ ฟอนต์จะมีคะแนนอยู่ที่ 5,753 คะแนน เป็นอันดับที่ 22 อันดับที่ 23 มิวนิกเท่าเดิมกับการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ก็คืออันดับที่ 23 ซึ่งในตอนนั้นมิวนิกมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 680,651 User โดยมีคะแนนการเลือกตั้ง 7,374 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 92.3 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับมิวนิกมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 188,619 User ทำให้คาดการณ์ว่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นในการเลือกตั้ง 2,043 คะแนน มิวนิกมีการเติบโตเป็นอันดับที่ 5 ของวงนะครับหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านมา ซึ่งก็คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมิวนิกจะมีคะแนนอยู่ที่ 5,730 คะแนน เป็นอันดับที่ 23 อันดับที่ 24 ผักขม ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ผักขมได้อันดับที่ 25 ซึ่งในตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 421,436 User ได้คะแนนการเลือกตั้ง 7,246 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 58.16 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ผักขมมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 102,396 User จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,760 คะแนน ผักขมมีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 22 ครับหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ผักขมจะได้คะแนนอยู่ที่ 5,383 คะแนน เป็นอันดับที่ 24 อันดับที่ 25 จูเน่ จูเน่นะครับ จูเน่นะครับ ในการเลือกตั้งครั้งแรกจะอยู่อันดับที่ 31 ซึ่งในตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 624,121 User คะแนนการเลือกตั้ง 5,872 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 106.29 User ต่อ 1 คะแนนเลยนะครับ ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านไปจูเน่มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง 250,129 User จึงทำให้คิดว่าน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นถึง 2,359 คะแนน ซึ่งจูเน่มีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับ หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านไป แล้วก็คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจูเน่จะมีคะแนนอยู่ที่ 5,289 คะแนน เป็นอันดับที่ 25 อันดับที่ 26 จ๋าจ๋าในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ จะอยู่อันดับที่ 24 โดยมียอดผู้ติดตามในครั้งนั้นอยู่ที่ 416,718 User ได้คะแนนในการเลือกตั้ง 7,270 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 57.32 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับจ๋ามียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 73,508 User จึงทำให้น่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,282 คะแนน จ๋ามีอันดับการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งนะครับ เป็นอันดับที่ 33 ของวง ซึ่งคะแนนการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจ๋าจะได้คะแนนอยู่ที่ 4,917 คะแนน เป็นอันดับที่ 26 อันดับที่ 27 ก่อน ในครั้งที่แล้วนะครับ ก่อนอยู่อันดับที่ 28 มียอดผู้ติดตามในครั้งนั้นอยู่ที่ 426,696 User โดยมีคะแนนการเลือกตั้งอยู่ที่ 6,527 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 64.45 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกก่อนมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 25,483 User ก็เลยคาดการณ์ว่าก่อนจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 395 คะแนน ก่อนมีอันดับการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งเป็นอันดับที่ 45 ของวง คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ก่อนจะได้คะแนนอยู่ที่ 3,658 คะแนน เป็นอันดับที่ 27 อันดับที่ 28 จิ๊บ โดยการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ จิ๊บอยู่อันดับที่ 32 มียอดผู้ติดตามในตอนนั้นอยู่ที่ 352,703 User มีคะแนนการเลือกตั้ง 5,472 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 64.46 User ต่อ 1 คะแนน หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ จิ๊บมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 56,369 User จึงทำให้คาดการณ์ว่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 874 คะแนน จิ๊บมีอันดับการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ เป็นอันดับที่ 39 ของวง คะแนนที่คาดการณ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ว่าจิ๊บจะได้คะแนนอยู่ที่ 3,610 คะแนน เป็นอันดับที่ 28 อันดับที่ 29 น้ำใส น้ำใสมีอันดับการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ อยู่อันดับที่ 30 โดยในครั้งนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 529,713 User คะแนนการเลือกตั้ง 5,898 คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 89.81 User ต่อ 1 คะแนน ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านไปนะครับ น้ำใสมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 48,156 User ทำให้คาดการณ์ว่าน้ำใสน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นในครั้งนี้อีก 536 คะแนน น้ำใสมีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 41 หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับทำให้คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ น้ำใสจะมีคะแนนอยู่ที่ 3,485 คะแนน เป็นอันดับที่ 29 อันดับที่ 30 จีจี้ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ จีจี้ไม่ติดอันดับนะครับ ในการเลือกตั้งทำให้ไม่มีข้อมูลว่าแท้ที่จริงแล้ว จีจี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ที่รู้ก็คืออันดับต่ำกว่าอันดับที่ 32 โดยในครั้งนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 365,466 User โดยค่าเฉลี่ยผมก็เลยทำการนับจากค่าเฉลี่ยที่มากที่สุดของ member ที่ติดอันดับในครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือจูเน่อยู่ที่ 106.29 User ต่อ 1 คะแนน โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านไปนะครับ จีจี้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง 119,924 user จึงคาดการณ์ว่า GG น่าจะมีคะแนนในครั้งนี้เพิ่มขึ้นถึง 2,069 คะแนน ซึ่งยอดการเติบโตหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ GG เป็นอันดับที่ 3 ของวงเลยนะครับ โดยคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ GG จะได้คะแนนอยู่ที่ 2,069 คะแนน เป็นอันดับที่ 30 อันดับที่ 31 ออม ออมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ในการเลือกตั้งครั้งแรกไม่ติดอันดับนะครับ ซึ่งตอนนั้นมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 301,577 user โดยค่าเฉลี่ยก็จะเอาค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยที่สูงสุดมาคิดนะครับ เช่นเดียวกับ GG โดยยอดผู้ติดตามหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกเพิ่มขึ้นถึง 148,380 user จึงทำให้คาดการณ์ว่าออมจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,395 คะแนน ซึ่งอันดับการเติบโตก็เป็นอันดับที่ 11 ของวงหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ออมจะมีคะแนนอยู่ที่ 1,395 คะแนน เป็นอันดับที่ 31 อันดับที่ 32 นิว นิวก็เป็นอีกคนเช่นกันนะครับที่ในการเลือกตั้งครั้งแรกไม่ติดอันดับ โดยมียอดผู้ติดตามในครั้งนั้นอยู่ที่ 363,164 user ซึ่งก็จะใช้ค่าเฉลี่ยที่สูงสุดเหมือนออมกับ GG นะครับ โดยหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกผ่านไป นิวมียอดการติดตามเพิ่มขึ้น 142,697 user จึงคาดการณ์ว่านิวน่าจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 1,342 คะแนน นิวมีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 15 ของวงเลยนะครับ หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก จึงทำให้คาดว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นิวจะมีคะแนนอยู่ที่ 1,342 คะแนน เป็นอันดับที่ 32 และนี่ก็คือการคาดเดานะครับ โดยการนำข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ จากผลการเลือกตั้งในครั้งแรก แล้วก็มาคำนวณกับค่าเฉลี่ยของผู้ติดตาม มาคำนวณเป็นคะแนนนะครับ เป็นการคาดเดาแบบเล่นๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่ามันจะตรงกับความเป็นจริงแค่ไหนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ